เลเลเลรู้ไหมลูกว่าแม่แม่เมื่อก่อนแม่เขาดังมากนะ
ฉันก็ยังดังอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนนู้นดังมากเลย
มีรางวัลมีรางวัลการันตี
เออมีรางวัลการันตีนะลูก
พี่เรย์รู้ไหมว่าหมามีเฟรมเนี่ย
เออแรง
อยู่บ้านนี่คือเหมือนเป็นเพื่อนกันเนอะ
อ๋อเราทะเลาะกันตลอดเวลา
ใช่กันดูเหมือนแบบทันกันทั้งคู่อ่ะ
ใช่ใช่
เล่นมุกด้วยกันตลอด
เขาเขาเขามีเขามีฉายแววแบบอยากร้องเพลงแบบตามคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยไหมครับแบบมีไหม
ถามเลยไหมคะ
อ่ะชอบไหมลูกหนูชอบร้องเพลงไหมครับเหมือนคุณแม่
เขาร้องเขาร้องเพลงไม่เพี้ยน
อุ้ย
แน่ๆอ่ะตรงคีย์คีย์ตรงเป๊ะแต่เขาไม่ร้องนะเขาไม่ร้องให้ฟังนะ
เอาเหรอ
เขาบอกเขาไม่ร้องให้ฟัง
เคยฟังเพลงมา
เขารอเดบิวต์ค่ะ
เคยฟังเพลงเคยฟังรู้ไหมว่าคุณแม่ คุณแม่เขาเป็นดีว่าของประเทศไทยนะลูก
แป๊บนึงพี่ดาพี่ดาดูรูปด้วย
ลูกอายเหรอ
ไม่ดูหน้ารูปด้วย
เลเลเลรู้ไหมลูกว่าแม่แม่เมื่อก่อนแม่เขาดังมากนะ
ฉันก็ยังดังอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนนู้นดัง
มีรางวัลมีรางวัลการันตี
มากเลย เออมีรางวัลการันตีนะลูก
พี่เรย์รู้ไหมว่าหมามีเฟรมเนี่ย
เออแมลงตัวนั้นตัวนี้เคยฟังไหมลูก
ได้
ไปที่สิเพราะว่าน้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยน้อง
อ๋อไม่แม่ไม่อยากร้องแล้วแม่ไม่ไหวแล้ว
ลูกยัง enjoy อยู่เอ้าทำไมวันนี้แม่ไม่ร้องแมลงอ่ะอะไรเงี้ยพอไปเล่นคอนเสิร์ตอะ
แค่มีหนึ่งซองที่ไม่ให้แม่ร้อง
อะไรครับ
ทำไม
ดูดูดูมานะ
เพราะว่าแม่เคยบอกว่า ถ้าให้เลถ้าให้เลเต้นเออเพลงของแม่ให้เต้นดูแต่บอกว่า no way
No way
ทำไมอะเล
I don't want to
โอเคไม่เป็นไรอ่ะ
เสียงเหมือนเสียงเหมือนภาคการ์ตูนดิสนีย์เลยอะ
เขาเป็นสายช็อต feel เหมือนกันนะ
มาก
ใช่ไหม
รับส่งมุกกันสุด
เออ